สวัสดีค่ะ เบลล่าจาก FazWaz นะคะ วันนี้เบลล่าอยู่ที่โครงการ Siamese Rama เก้า เป็นโครงการ Mixed Use ใหม่ล่าสุดในย่านพระราม เก้า ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่มีครบเกือบทุกอย่าง มีทั้ง Commercial มี Office มีโรงแรมและมี Residence นะคะ เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ โครงการ Siamese Rama เก้า ตั้งอยู่กึ่งกลางความอุดมสมบูรณ์ของทั้งสองย่าน คือย่านพระราม เก้า และย่านเอกมัยทองหล่อ ทั้งอาคารสำนักงานต่างๆที่มีชื่อเสียงอย่าง G Tower และห้างสรรพสินค้าเช่นเซ็นทรัลพระราม เก้า และเอสพลานาด โรงพยาบาลที่อยู่รอบโครงการได้แก่ โรงพยาบาลพระราม เก้า และโรงพยาบาลปิยเวช โครงการที่กำลังพัฒนาอยู่ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ คือรถไฟฟ้าสายสีส้ม เมื่อรถไฟฟ้าสายสีส้มเสร็จสถานีที่ใกล้ Siamese Rama เก้า ที่สุดคือสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้ามหานครเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรจากโครงการ โครงการ Siamese Rama เก้า เป็นโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่บนทำเลย่านพระราม เก้า ภายใต้คอนเซปต์ Why choose when you can have it all รวมทุกอย่างความสะดวกความสบายอยู่ในทั้งโครงการ โดยโครงการแบ่งออกเป็น High Rise ทั้งหมด สาม อาคาร โดยชั้นล่างๆของทุกอาคารจะมี Retail Store และ Office ถัดมาที่ชั้น สิบสาม เป็น Main Facilities ของอาคาร โดยมีสระว่ายน้ำแบบ Semi Outdoor ที่สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวัน นอกจากนี้มี Fitness และ Co-working Space ให้ลูกบ้านได้ใช้งานอีกด้วยค่ะ ตอนนี้เบลล่าอยู่ที่ห้อง สอง ห้องนอนที่ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ห้องทุกห้องที่นี่จะเป็นห้องแบบ Duplex นะคะ และจะเป็นแบบ Fully Fitted ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ห้องทุกห้องใน Siamese Rama เก้า จะเป็นแบบ duplex นะคะ มีเพดานสูงที่ สี่จุดห้า เมตรค่ะ ซึ่งจะทำให้ห้องดูโปร่งและโล่งมากๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ที่เขาให้มาด้วย Hobbs and Hood จาก Mex แล้วก็อ่างล้างจานจาก Mex เช่นกันค่ะ ก็จะมีเป็นตู้พวก soft close เหมือนกันนะคะ มาที่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ที่สามารถวางเป็น layout แบบ L shape sofa ได้นะคะ ซึ่งดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถนั่งได้แบบสองฝั่งก็ได้ค่ะ แล้วมันก็จะอยู่ที่ตรงกระจกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสือหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดและสบายตามากๆค่ะ ด้านซ้ายมือของเบลล่าเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใหญ่แล้วก็จะมี wet zone นะคะ ที่จะแบ่งออกเป็น สอง โซนก็คืออ่างอาบน้ำแล้วก็แบบ regular shower นะคะ แล้วก็จะมีซิงค์ทุกอย่างครบอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกระจกที่เป็นบานใหญ่ แล้วก็จะมี storage space อยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ สุขภัณฑ์ต่างๆ ในห้องนี้ก็จะเป็นของ Hafele นะคะ อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ อย่างที่เห็นก็คือสามารถฟิตเป็น Queen size bed ได้หรือเตียง ห้า ฟุตได้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า built in ที่เขาให้มาด้วยนะคะ จากตรงนี้ก็จะสามารถเห็นเป็นระเบียงได้นะคะ และเป็นวิวที่สวยงามมากๆ ถ้าโครงการเสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอะไรที่หลายๆ คนไม่ได้สังเกตนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นห้องเก็บของนะคะ ที่สามารถเก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆได้ ข้างบนมีอะไรบ้างเราขึ้นไปดูกันเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง ก็จะเป็นห้องนอนเป็น master bedroom นะคะ ซึ่งสามารถวางเตียง หก ฟุตได้หรือ king size bed นะคะ แล้วจากฝั่งนี้นะคะก็จะสามารถจัดวางเป็นโต๊ะโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะแต่งหน้าอะไรก็ได้หมดนะคะ ที่ดีของยูนิตที่นะคะ คือมีท่อระบายอากาศที่สามารถกรองฝุ่นต่างๆได้เหมือนกันค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งของห้องก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ walk in นะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วในนี้ก็จะมี powder room ให้อีกค่ะ จะมีโถ แล้วก็จะมีซิงค์ด้วยนะคะ แล้วทัวร์เราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากใครสนใจโครงการ Siamese Rama เก้า ก็สามารถดูเพิ่มเติม ยื่นข้อเสนอซื้อ หรือชมวิวสามมิติในเว็บไซต์ FazWaz ของเราได้ค่ะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe channel FazWaz ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย